คนราศีมังกรนะฮะเรื่องการเรียนการสอบนะครับในช่วงเดือนกันยานี้เป็นอย่างไรนะครับมาฟังนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพิเศษนะฮะเพราะว่ามีคุณแม่ท่านนะครับมีลูกอยู่ราศีมังกรนะฮะแล้วก็กลัวหรือวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับก็อยากจะให้ช่วยวางแผนนะครับตามดวงชะตานะฮะว่าสไตล์ไหนดีนะครับแล้วก็ทำยังไงให้เรียกว่าคะแนนดีนะครับแต่ต้องบอกว่าทำยังไงคะแนนดีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะครับผมก็ว่ากันตามดวงว่าโอเคในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วกันนะครับมาฟังว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็อ่านหนังสือสไตล์ไหนนะครับทีนี้ครับบอกก่อนนะครับว่าคนราศีมังกรช่วงนี้นะครับดาวเกี่ยวข้องกับการอ่านหนังสือหรือสติหรือสมาธิครับช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะครับไม่ดีจริงๆเพราะว่าดาวพุธนะฮะคือดาวแห่งเรื่องของไหวพริบนะฮะแล้วก็เรื่องของกำลังใจนะครับเรื่องของการคิดการอ่านการพูดการเขียนนะครับหรือว่าการส่งเอกสารการส่งงานการส่ง paper การส่ง ข้อสอบอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้โคจรมรณะนะครับแน่นอนว่าฟังแล้วดูน่ากลัวนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้ดาวดีๆยังมีอยู่นะฮะดาวอังคารความขยันยังอยู่ตำแหน่งเรือนภพสุภะแสดงว่าหนึ่งนะครับการอ่านหนังสือต้องอ่านอ่านช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินนะฮะมันจะมีความเข้าใจมากกว่านะช่วงนี้ดาวอาทิตย์นะครับกับดาวพุธนะฮะโคจรมรณะนะครับมรณะนี่มันหมายถึงช่วงค่ำคืนก็ได้นะฮะมรณะคือความตายมรณะคือความมืดถูกไหมครับฉะนั้น อ่านหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับช่วงกลางคืนนะฮะแต่ไม่ต้องดึกเกินนะเดี๋ยวบอกโหดึกเกินยันตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่นะครับไม่ไหวนะฮะถือถึงวันที่จะสอบจริงๆช่วงกลางวันจะง่วงนะฮะกลางคืนตาโตนี่ไม่ได้นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกกันว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ความจำหรืออ่านการหนังสือมันจะคมชัดกว่านะฮะแล้วก็อย่างที่สองครับช่วงนี้มุมดาวพฤหัสยังเด่นอยู่นะครับพฤหัสคือดาวแห่งคนช่วยเหลือนะครับแปลว่าอาจจะต้องหาเพื่อนหรือหารุ่นพี่กันนะครับช่วยติวช่วย train นะครับก็หาที่ที่แบบดูสบายๆนะครับแล้วก็นั่งติวกันนะครับหรือ train กันนะฮะอ่านหนังสือคนเดียวจะไม่ค่อยมีสมาธินะครับเพราะฉะนั้นหลักการอ่านอย่างครับในช่วงที่ดาวพุธโคจรมรณะนะครับไม่ค่อยมีสมาธิมันก็เรียกว่าต้องอ่านแบบหนึ่งนะฮะกลางค่ำกลางคืนสอง หามุมที่เราสบายๆที่สุดนะครับไม่ต้องไปฝืนนะฮะเรียกว่าบางทีเราอาจจะ อ่านในห้องนอนนะหรือว่าบางคนห้องนอนนะอ่านทีไรง่วงนะครับคือต้องอ่านในมุมที่เราสบายใจที่สุดนะฮะ ไม่ต้องฝืนว่าจะต้องอ่านต้องโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเรียนอะไรเงี้ยครับบางทีมันไม่ได้นะฮะก็อ่านเรียกว่ามุมที่เราโอเคสุดแล้วก็อย่างที่สองครับ วันหนึ่งอย่าอ่านเยอะนะครับแปลกไหมวันหนึ่งอ่านเยอะนะครับมันต้องสอบนี่นะฮะเอาจริงๆช่วงที่ดาว ความคิดหรือดาวเรียกว่าความจำก็ได้นะครับดาวพุธนะฮะโคจรมรณะเนี่ย อ่านเยอะก็ไม่จำนะฮะเคยไหมแบบอ่านทั้งวันเลยนะฮะ อ่านจนเบลอเลยนะครับรุ่งเช้าพอเจอข้อสอบไม่รู้จะอ่านไม่รู้จะทำยังไงนะฮะคือมันเบลอไปหมดนะครับก็เรียกว่าวันหนึ่งอย่าอ่านเยอะเกินนะครับหรือว่าวันหนึ่งอ่านหลายวิชาก็ได้นะครับเหมือนกับว่าถ้าคุณปกติอ่านนะครับวิชาหนึ่งนะฮะ สมมติว่าวันนี้จะอ่านแมทนะครับคณิตศาสตร์นะฮะจะอ่านทั้งวันเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับอ่าน ภาษาอังกฤษนะครับหรือวันต่อมาก็อ่านเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็กลายเป็นว่าวันหนึ่งนะฮะสักครึ่งวันนะครับอ่านแมทนะครับแล้วก็ครึ่งวันหลังนะหรือว่าช่วงครึ่งหลังก็ได้นะครับก็อ่านภาษานะฮะมันต้องสลับกันนะครับเพราะว่าอ่านวิชาเดียวมันเบื่อนะฮะดาวพุธโคจรในมรณะเนี่ยไม่ค่อยมีความอดทนในเรื่องของความจำแล้วก็จำอะไรนานๆยาวๆลากยาวนะครับทั้งวันเนี่ยมันไม่ค่อยสมองไม่ค่อยรับนะครับฉะนั้นเราก็อ่านสไตล์ที่ดาวพุธมรณะเลยคืออ่านไม่ต้องเยอะนะครับแต่ว่าวันหนึ่งอาจจะอ่าน สองหรือสามวิชานะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแล้วช่วงนี้ดาวอังคารโคจรมหาจักรนะครับอังคารมหาจักรมันคือเรื่องการทำแบบฝึกหัดนะ ช่วงนี้ อ่านไปเขียนไปนะครับพยายามเขียนเยอะๆนะครับไม่ใช่อ่านอย่างเดียวนะฮะอังคารมหาจักรนี่ต้องเขียนด้วยต้องลงบันทึกด้วยนะครับอ่านเลยมาก็คือง่ายๆคืออาจจะทำแบบฝึกหัดแหละนะครับเอาแบบฝึกหัดมาทำนะครับอะไรที่เป็นแบบฝึกหัดนะลองเอามาทำให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเราอ่านเฉยๆเนี่ยเราเข้าใจนะฮะแต่พอลงสนามจริงก็คือข้อสอบนะฮะเราไม่รู้ว่าเอามาแปลงหรือประยุกต์ยังไงนะครับฉะนั้นเราแปลงประยุกต์โดยการหาโจทย์ให้เยอะที่สุดนะฮะเอามาทำนะครับจริงๆมันก็สอดคล้องกับหลักการอ่านหนังสือเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูในมุมดาวในเดือนนี้มันมาลักษณะแบบนี้คุณอ่านสไตล์นี้รับรองความจำดีชัวร์นะครับอันนี้เป็นตัวที่ยืนยันได้ง่ายแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ครับอย่างที่บอกว่าอ่านวันนึงครับอย่าอ่านเยอะนะครับอย่าอ่านหลายวิชาเกินอ่านวันนึงก็สอง สามวิชาเลยนะครับมันจะไม่เบื่อคืออ่านไปวิชาหนึ่งแล้วเบื่อเริ่มเบื่อพอดีแล้วหมดวันนะฮะหมดครึ่งแรกพอดีคุณก็อ่านวิชาต่อมานะครับอ่านวิชาต่อมากำลังสนุกเพราะว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศจากเมื่อช่วงเช้าอ่านแมทช่วงบ่ายนะครับอ่านภาษานะฮะโอเคก็เริ่มที่กำลังจะเบื่อๆนะฮะช่วงคืนเติมสักหน่อยนึงนะครับอาจจะเอาแมทกลับมาทวนนิดนึงนะครับย่อๆสักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงอะไรกันนะฮะคือมันจะได้นอนไวๆอะไรก็ตามนี้คือสไตล์แบบนี้ก็ได้นะฮะนี่คือเรื่องของคนที่เกิดราศีมังกรนะครับแล้วก็ให้วางแผนในการอ่านหนังสือนะฮะจริงๆฟังแล้วอยู่ดูแบบบางคนเขาดูงมงายหรือเปล่านะฮะมันก็ไม่งมงายนะเพราะว่าเอาจริงผมก็ใช้นะครับสมัยก่อนที่ตอนเรียนนะฮะก็ใช้ดวงกันนะเอาผสมแล้วก็เออมันก็เปลี่ยนมีความแตกต่างนะเพราะใช้กับตัวเองจริงนะฮะว่ามันมีความแตกต่างจริงถ้าเออสไตล์ช่วงเนี้ยดาวแห่งความขี้เกียจมันโผล่มานะครับต้องอ่านสไตล์ไหนอ่านสไตล์แบบนี้นะครับหรือว่าในช่วงนี้ครับดาวแห่งเรื่องของความจำไม่ค่อยดีนะฮะมันอ่านแบบไหนนะครับอ่านแบบเดิมไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าเราว่ากันไปตามของดาวแล้วก็เอามาประยุกต์นะครับกับการอ่าหรือว่าสไตล์ของการทำแบบฝึกหัดอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเข้าใจมากกว่านะครับฉะนั้นเอามาสอดคล้องกันนะฮะในวิธีการอ่านการทำแบบฝึกหัดนะครับเยอะๆแล้วก็ช่วงนี้เราระมัดระวังอย่างนะฮะถ้าต้องสอบวันสอบเดือนนี้ใช่ไหมฮะถ้า ถ้าอย่างที่เขียนมาครับก็ถือว่าระวังลืมอุปกรณ์นะฮะดาวพุธโคจรมรณะเนี่ย ลืมอุปกรณ์การการสอบนะระวังดีครับเอามาวางก่อนนะฮะว่าสมมติพรุ่งนี้สอบเนี่ยวันนี้ต้องเตรียม ของครบแล้วนะฮะเอกสารจะไปสอบที่ไหนนะครับบัตรประชาชนหรือว่าใบข้องสอบนะครับปากกากระดาษหรือว่าอะไรที่ควรใช้นะครับเอามาเตรียมในวันนี้เลยนะฮะแล้วถ้าพรุ่งนี้สอบคุณอย่าไปอย่าไปเตรียมตอนเช้านะฮะเตรียมตอนเช้านี่วุ่นแน่นอนคุณอาจจะหาบางอย่างไม่เจอแล้วคราวนี้เครียดแล้วนะครับต้องออกไปนอกบ้านแล้ว คือจะไปสอบแล้วแต่ตอนเช้ายังหาเอกสารบางสิ่งไม่เจอโอ้โหมึนหัวแน่นะครับฉะนั้นเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะครับอาจจะเตรียมก่อนล่วงหน้าสักวันสองวันก็ได้อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้สอบจริงๆนะฮะเพราะว่าเผื่ออะไรที่ขาดเราจะได้เตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วมีเวลาทันนะครับโอเคนะฮะ มันก็มีนะฮะวิชาหรือว่าสไตล์การอ่านหนังสือสไตล์การสอบนะครับก็เต็มๆนะให้แบบจัดเต็มให้เลยแล้วก็ระวังหลุดหลงลืมนะครับแล้วก็ การเข้าห้องสอบนะครับในกรณีที่ดาวพุธโคจรมรณะอย่างเงี้ยนะฮะเวลานั่งสอบมันจะลนนะครับมันจะลนลานมากเลยคุณหาข้อสอบง่ายๆก่อนนะฮะ เอาข้อสอบหรือว่าดูข้อที่ง่ายๆก่อนนะครับมันเหมือนกับเราเล่นง่ายๆกินง่ายๆครับมันจะมีกำลังใจนะครับเล่นเหมือนก็เล่นเกมนะฮะไปเจอฉากที่ยากเลยแล้วเขาไปเจอง่ายที่หลังบางทีไอ้ง่ายๆก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเครียดเมื่อตอนต้นแล้วฉะนั้นก็เล่นเหมือนเล่นเกมเลยนะเอาข้อง่ายๆก่อนนะฮะข้อไหนที่ยังทำไม่ได้เอาไว้ก่อนคุณก็เปิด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 ไปเรื่อยๆนะครับจนหมดเล่มนะฮะแล้วค่อยกลับมาเก็บของที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมกลับมาเก็บนะฮะไม่ใช่ว่าทำเสร็จปุ๊บนะครับข้อที่ไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่ายากแล้วก็เห็นว่าเสร็จหน้าก็ไปส่งเลยนี่ครับพุธมรณะมันหลงลืมตรงนี้นะครับฉะนั้นอย่าลืมกลับมาทวนข้อไหนที่ยังไม่ได้ทำ เอากลับมาทำถึงยากหน่อยมันก็ยังมีกำลังใจเพราะว่าข้อง่ายๆเรากวาดเกลี้ยงแล้วนะฮะอย่างน้อยเราได้คะแนนแน่นอนนะครับโอเคนะฮะไปละ ใครที่มีคำถามอะไรก็เขียนมาถามได้นะครับในเรื่องต่างๆนะเออคราวนี้ให้ออกแบบเรื่องของการการอ่านหนังสือการสอบก็สนุกดีฮะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ขอให้น้องสอบได้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ